ทีนี้โพลเขา BBC เขาทำโพลกุนซือ
BBC เขาทำโพลเลียนแบบเราหรือเปล่า เพราะเมื่อวานนี้สยามกีฬาเดลี่ก็ทำโพลเหมือนกัน
เขาเห็นที่เราทำโพลเขาเลยเอาไปทำบ้าง
BBC นะคะ สื่อชื่อดังเมืองผู้ดีนี่เขาทำโพลนะเขาเริ่มถามคำถามเมื่อวันจันทร์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาตอนเวลา 3 ทุ่มว่าใครเหมาะจะเป็นกุนซือคนใหม่ให้กับทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะคะ
อือฮึ
ทีนี้พอทำคะแนนโหวตมาแล้วเนี่ยอันดับหนึ่งตรงกันกับที่สยามกีฬาเดลี่ทำคะแนนโหวตเมื่อวานแล้วพี่ชี้ว่าไม่ว่าจะสำนักไหนทำโพลมาอันดับหนึ่งของโพลตรงกัน
อืม อืม
คนนั้นก็คือชาบี้อลอนโซคุณชายชาบี้นั่นเอง
อืม อืมอืม
โดยของ BBC เนี่ยนะคะชาบี้อลอนโซเนี่ยนำโด่งมาที่ 65% ที่บอกว่านำโด่งเพราะอะไร
อืม
เพราะอันดับที่2เนี่ยมีคะแนนเท่ากัน 2 คน แล้วคะแนนอันดับ2อ่ะ
อืม
8% เองนะคะ
อืมห่างเยอะ
คือสตีเฟนเจอราร์ดกับโรเบโตเดอแชบี้
อืม
เจอราร์ดนี่เขายังคุมทีมอัลอิติฟากอยู่ถูกไหม
อืม
ส่วนเดอแชบี้ก็อยู่ไบรตัน อันนี้มาเป็นอันดับที่
อืม
8 นะคะ มีอันดับไม่มาที่ 8% นะคะ อันดับที่ 2 พออันดับที่ 4 เนื่องจากว่าอันดับที่ 2 มี 2 อันดับเนี่ย อันดับที่ 4 คือคนอื่นๆไปเลย ไม่ใช่ในรายชื่อที่ BBC เขาให้เลือกมา แต่ทีนี้ในรายชื่อของ BBC เนี่ยมีใครบ้าง มีปอสเตโคกู อังเก้ หรือว่าแอนช์ที่คุมท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่นะตอนนี้นะคะ
อืม
บอกว่ามีโอกาส 4% หรือว่าอยากได้ประมาณ 4% มีเซนาดีนซีดาน ยูเลียนนาเกมันส์ แล้วก็เป๊ปสลินเดอร์หรือเป๊ปสไลเดอร์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของเจอร์เกนคล็อปเนี่ย 3% เท่ากัน มีซิเมโอเน่ที่คุมตรามีแอตเลติโกมาดริด 1% นะ แล้วก็หลุยเอนริเก้อีก
อืม
0% คือไม่มีใครเลือกเลยหลุยเอนริเก้
อืม
แต่ที่น่าสนใจคืออะไร อันนี้คือโพลที่ BBC ทำออกมา แต่ปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาค่ะว่ามีม้ามืดคนหนึ่งที่อาจจะก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือของทีมหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้
อืม อืม
แล้วสื่อที่ตีข่าวนี้คือสื่อ Daily Mail
อืม
ม้ามืดคนนั้นไม่มี list รายชื่อของ BBC ทำโพลเขาคือรูเบน
อืม
อโมริม
อืม
ที่ณตอนนี้คุม Sporting Lisbon ทีมในลีกโปรตุเกสอยู่ แล้วก็เพิ่งจะพา Sporting Lisbon เนี่ยคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 2 ทศวรรษเมื่อปี 2021 ก็เป็นอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสนะคะ
อืม อืม
ก็เหมือนคือDaily Mail เขาบอกว่าเนี่ยอโมริมอ่ะเป็นม้านอกสายตา แต่เป็นม้านอกสายตาที่มีลุ้นจะมาทำหน้าที่แทนเจอร์เกนคล็อปนะคะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งแหละมีความสัมพันธ์อันดีกับหงแดงลิเวอร์พูลเพราะ
อืม
เอเจนต์ที่ดูแลอโมริมเนี่ยคือเอเจนต์คนเดียวกับที่ดูหลุยดิอาส
อืม
คราวนี้การเจรจาเนี่ยน่าจะง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ได้
อืม อืม
แล้วก็ ไม่แน่ใจอะตอนนี้คือพี่ชี่มันมีอีกหนึ่งคนนะที่ก็มีข่าว
ครับ
โทมัสทูเคิล
อืม
แล้วทูเคิลเองก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาที่ชาบี้
อืม
เอร์นันเดสประกาศเหมือนกันว่าจบฤดูกาลนี้จะไปแต่ล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่จริง
ครับ อืม
ทูเคิลจะอยู่กับบาเยิร์นต่อแต่เอาจริงๆถ้าสมมติว่าทูเคิลไม่สามารถพาบาเยิร์นป้องกันแชมป์บุนเดสได้อะก็ไม่น่าจะได้อยู่นะ
อืมก็
คือในฤดูกาลนี้ทูเคิลมีปัญหากับบอร์ดเยอะมาก
อืม
นะครับแต่ล่าสุดบอร์ดก็ออกมาปกป้องเขา
อืม อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าบาเยิร์น ป้องกันแชมป์บุนเดสลีกาไม่ได้ผมว่ายังไงก็ไป
อืม
อืมก็ เกมก็ดูอึดอัดด้วยเกมบาเยิร์นแต่ก่อนนี้ยังชนะสี่ลูกห้าลูกเลยเดี๋ยวนี้ในยุคนี้ช่วงหลังๆเนี่ยฝืด
ใช่
เสียประตูง่ายด้วย
บาเยิร์นอ่ะ อืมนะ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ยังอีกไกล
ครับ
ยังอีกไกล
เพราะว่านะตอนนี้มันก็เพิ่งจะเดือนมกราคมนี้ไม่จบสักทีนะกำลังจะเข้ากุมภาพันธ์
ใช่ ใช่ครับ
กว่าบอลจะจบฤดูกาลนะคะเชื่อว่ามันน่าจะเห็นทิศทางอะไรมากขึ้นแล้วจริงๆเขาก็ไปถามขนาดฟันไดก็บอกว่ายังไม่แน่เหมือนกันนะ
อืมอืม
ก็ขอดูทิศทางของสโมสรก่อนว่าจะยังไงพี่ชี้ว่ามันกระทบไปหมดเลยนะตัวหลักๆของลิเวอร์พูล
อืมอืม
ทั้งฟันไดหรือแม้กระทั่งโมซาร่าเองที่มีข่าวว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมจากซาอุสนใจ
อืมอืม อืม
แต่อยู่ต่อพอคล็อปไม่อยู่ต้องดูนะว่าโมซาร่าจะอยู่ไหมหรือมีทีมอื่นมาเสนออะไรอีก
อืม ใช่ใช่
เขาน่าจะดูด้วยไงว่าใครจะมาคุมต่อจากคล็อป
อืม
อาริสันเบเกอร์อย่างเงี้ย
ถูกไหม
อืม
นะฮะ คือเมื่อวานเนี่ยผมดูรายการของพี่จอมนะพี่จอมบาบูเขาวิเคราะห์มานะเขาวิเคราะห์แบบแหวกโผเลย
ครับเออ ว่า
เขาบอกว่าคนที่มาทำลิเวอร์พูลต่อนะ มีสิทธิ์ที่จะเป็น ฮันซี่ฟลิก
อืม
นะเขามองว่าแท็กติกเนี่ยใกล้เคียงกับคล็อปนะครับคือเข้ามาไม่ต้องปรับอะไรมากมาย
อืมอืม
นะครับเพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ลิเวอร์พูลเล่นเหมือนเดิมก็คือแนวทาง gegenpressing
อืม
แล้วฟลิกเขาว่างอยู่ด้วยนี่
ได้เลย ใช่ยังว่าง
ว่างอยู่
ว่างงานตั้งแต่
งานอยู่
โดนปลดจากทีมชาติเยอรมันใช่ไหม
ใช่
อืม
นะแต่ว่าฟลิกเนี่ยไม่ได้อยู่ในโพลไหนเลยนะฮะ
ไม่มีนะแต่พี่ว่าสุดท้ายแล้วน่าจะอยู่ที่สองคนในมุมมองพี่นะ
เออ
คือ
ก็คือเป๊ปไลเดอร์สหรือไม่ก็ชาบีอลอนโซสองคน
ครับ
มองตรงนี้นะ
แต่พี่ชื่อว่าชาบีอ่ะ น่าจะอยู่กับเลเวอร์ต่อ
อืมก็เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเนี่ยก็ไม่แน่มันอาจจะเปลี่ยนหรือว่ามีตัวละครเพิ่มเข้ามา
พอมีงานใหญ่เข้ามา
คือสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็นแบบนึงแต่พอ
ใช่
อืม
เวลาผ่านอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วพอมีงานใหญ่เข้ามาผมมองว่าอลอนโซ่ก็ไม่น่าจะปฏิเสธใช่เป็นโอกาสของเขา
ก็เป็นโอกาสใช่ไหมเออ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา